สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ dungeon หนึ่งนะที่ เหมาะสำหรับช่วงนี้นะ เพราะว่าอะไรช่วงนี้นะครับ บัตรดันส้มนะ หรือว่าดันเขียว ดันเซียนาหรือดันไทเลนนะ แพงมากๆนะครับ M กว่าๆเลยนะ ผมก็เลยมาแนะนำ อ่า dungeon หนึ่ง ไว้สำหรับคนที่แบบ ไม่อยากจะไปแย่งเขาฟาร์ม หรือว่าไม่มีงบซื้อบัตรดันนะครับ dungeon เราจะแนะนำเนี่ยคือ dungeon เก้าห้านะ อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่า นี่ นี่ dungeon นี้นะครับ dungeon นี้ drop อะไรมั่ง ส่วนใหญ่นะครับ มันจะตกแร่ มันจะตกแร่ ตกแร่ตีบวก ตกแร่แดงนะครับ ตกแล้วก็ตก อ่า ฟอร์ดคอไฮนะ แล้วก็มีผ้าคลุม จี แปด นะครับ ส่วนของที่ได้จากดันนี่จะเป็นชุดออสเมียมนะ ของเซตออสเมียม เราเอามาย่อยได้นะครับ เพื่อลุ้นหาใบออฟ critical damage ก็ได้นะ แพงนะครับ ใบออฟ critical damage กับใบออฟ อ่า ดูดเลือดนะ แพงอยู่นะครับ ใบเป็น M เลยนะ ตอนนี้เนี่ยหิน อัปเกรดเนี่ยมันกำลังขึ้นราคา เพราะว่าหมดกิจกรรมตีบวกไปแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วมาหินในนี้ก็ได้นะครับ ตกบ่อยนะ หินในนี้ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตของใส่กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมใส่ตอนนี้นะ ยังเป็นชุดเช่าแล้วก็อาวุธเช่าเหมือนเดิม นะครับ เปลี่ยนนะครับ มาเป็น Ring of Luck บวกหนึ่งนะ แล้วก็ Critical Ring บวกหนึ่งสองวงนะครับโอน quest นะครับ มอเตอร์ไซค์นี้จะเป็นของกิจกรรมเหมือนเดิมนะผ้าคลุม Guardian นะครับ เข็มขัดนี้ก็ drop จากในดันนี้นะครับ ผมได้มา สองสามอัน หกเจ็ดแสนอยู่นะอันนี้นะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น Amulet of Pain นะ บวกห้านะครับ ผมใส่เลื่อนเป็นบวกห้าแล้ว หูแวมไพร์นะครับ บวกสองนะ อันนี้ของ อ่า อันนี้ของ quest นะครับ แล้วก็กำไลดันส้มนะ สองข้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงแบบ ไม่ใช่หยวนให้ดูนะ ผมจะลงแบบไม่ใช่หยวนให้ดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ เข้าดันมานะ ใครมีมอเตอร์ไซค์เนี่ย หรือว่าใครมีบอร์ดนี่รีบขึ้นเลยนะครับ แล้วรีบคุยกับเสาหินนะ กดตาม quest มาเลยก็ได้นะครับ ตรงจุดจุดนี้เนี่ยเราจะ รีบตีบอสที่เฝ้าประตูนะ บอสตรงนี้จะไม่มีกล่องนะครับ รีบตีนะ รีบตีให้ตายเลย ผมกดหน้าแดงเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้ความมันเร็วขึ้นนะ พอตายเนี่ย เรารีบขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ตรงนี้กดข้อแรกยาวๆนะครับกดกดข้อแรกยาวๆแล้วก็เดินตาม quest ไปเลยเดี๋ยวเราจะเจอป้อมปราการสองป้อมนะจริงๆอ่ะมันสามารถข้าม ไปตีบอส ที่มัน mark ไว้ได้เลยแต่ว่า เรามาตีป้อมปราการสองป้อมดีกว่าเราจะได้บอสเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็กล่องเพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญนะครับ โอเคตรงนี้ผมจะกด Battle Mode นะ เปิดเปิด Battle Mode สามกดหน้าแดงฟาดเลยนะครับ ความไวนะ ตรงนี้ ใครทำเวลาได้ดีเนี่ยมันก็ทำรอบการฟาร์มได้ไวนะครับ อ่ะพอป้อมแตกนะเข้าไปตรงกลางเราจะตีประตูนะครับ พอประตูแตกเนี่ย ให้เรากดคุยนะครับกับประตูเข้าไป จะมีบอสอีกตัวหนึ่งอ่ะตีบอสนะครับ พอตีบอสตายเนี่ยรอกล่องหน่อยนะถ้าใครแบบบางทีเน็ตกระตุกนะครับกล่องมันจะออกช้าอ่ะโอเคกล่องมาแล้วตี เข้าประตูไปครับ ตรงนี้แดดมาจะมีมอนที่ชื่อว่าแจ็ค เนี่ย มันไม่ใช่แจ็คหรอกมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะแต่เขียนตัวเจนำหน้าเนี่ยตีตรงนี้ตีตายเสร็จปุ๊บนะครับอย่าเพิ่งรีบ นะให้เดินกลับมาก่อน ข้างหลังกำแพงเห็นไหมจะมีกล่องอยู่ฟาดกล่องไปทีหนึ่งนะครับแล้วกดตาม quest นะครับเราจะไปตีประตูก่อน เพื่อให้บอสที่อยู่ข้างในเนี่ย respawn ออกมาได้ไวนะครับ เราตีประตูแตกเสร็จปุ๊บเรากลับไปนะครับเรากลับไป จะมีตัวใหญ่ๆสีดำนะนี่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 ผมล็อกไว้นะครับ Volcanic Freezen Guard เนี่ย ตีตายไปปุ๊บนะให้เรากลับไปข้างหลังเราจะเห็นกำแพงนะครับกำแพงจะหายไปแล้วจะเจอบอสอีกหนึ่งตัวนะ ตรงนี้เราจะได้กล่องมาอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้กล่องเพิ่มนะครับ โอเค อ่าได้กล่องมาแล้ว ทีนี้เราก็กดตาม quest นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ตี monster ไปเลย ตาม wave เดี๋ยวมันจะมีบอสเกิดออกมาเราตีไปเรื่อยๆจนบอสเกิดได้เลยนะครับตรงนี้ก็ฟรีๆไปปล่อย auto นะครับ โอเคหลังจาก wave นี้นะครับเดี๋ยวบอสจะเกิดแล้วให้เรามายืนตรงมุมนี้นะ เพราะว่าบอสตายเนี่ยมอนไอ้กล่องเนี่ยมันจะเกิดตรงมุมนี้พอดีนะครับ ถ้าใครอยากรีบนะ นี่บอสเกิดแล้วนะครับ เรามายืนตรงมุมนี้เนี่ยพอบอสตายปุ๊บอ่ะกล่องจะเกิดเลยแล้วเราตีกล่องปุ๊บเราก็ไปคุยกับเสาแล้วก็รีบไปต่อได้เลยนะครับ ด้านนี้บอสเยอะนะบอสบอสเยอะกล่องเยอะนะครับเรามีโอกาสลุ้นหลายรอบ ถ้าเกิดว่าใบดันแพงนะครับ ให้ใช้เพชรเข้านะ ผมคำนวณจากราคา M แล้ว ใช้เพชรเข้าก็ตกอยู่ตรงใบประมาณ หกแสน นะครับ ถ้าใบประมาณ แปดแสน เนี่ย ผมจะเริ่มไม่ซื้อแล้วนะ ผมจะใช้เพชรเข้า แล้วก็ตามอย่างว่าแหละ เราค่อยเอา M ไปขายนะครับ แนะนำให้เอา M ไปขายแล้วเอามาเติมเพชรเองดีกว่านะ กลัวเพชร refund นะครับ กลัวเพชร refund ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวเพชร refund สุดๆ ตอนนี้ จะแลกเป็นเพชรก็กลัวไอ้ต้นทาง refund นะ ขี้เกียจไปคุยกับ จี เอ็ม นะครับ รีบตีประตูเลยนะ รีบตีประตูเลย เข้าไปจะเจอบอสอีกตัวนะครับ อยู่ตรงสะพานนะ นี่ไง รีบตีเลย ตัวนี้นะครับ รีบตี ใครกด combo ได้ ลุยครับ ลุยเลย combo ยาวๆ นะครับโอเค หลังจากตรงนี้เนี่ย ให้เราแดนเข้ามาที่ประตูตรงนี้ก่อนนะ เข้ามาปุ๊บ เปิดไปทั้งหมดครับ ฟาดเลย ฟาดเลย รีบฟาดเลย ใครแทงไหว เปิดหน้าแดง เปิดได้ เปิดเลยครับ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วรีบครับ ตรงนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ยาวๆเลย รีบไปเลยนะครับ ของผมเนี่ย อ่า Battle Mode ยังไม่ทันหมดนะ ก็เคลียร์บอสพวกนี้ได้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่บอสสุดท้ายตัวเดียวนะ รีบเลยตรงนี้รีบ เปิดหน้าแดงเลยนะครับโอเค บอสตัวต่อไปเนี่ย เราต้องเข้าไปตีมันข้างในนะ พอเรามาถึงนี้นะ เราลากเข้าไปเลย เราลากมอนเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่ากล่องมันจะเกิดข้างในนะ พอบอสตายเนี่ย กำแพงมันจะหล่นลงมา แล้วเราจะเข้ามาเก็บไม่ได้ ระวังด้วยนะครับ โอเค พอเราตีตายเนี่ย ให้เราคุยกับเสา นะ มันจะส่งเราไปข้างนอก โอเค ตรงนี้เนี่ย เราเลือกข้อแรกไปครับ พอมันมีให้เลือกสามข้อ เลือกข้อที่สอง แล้วก็หนึ่งนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้น cutscene ไม่ใช่ cutscene เนี่ยต้องบอกว่าเนื้อเรื่องนะ ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยที่มันคุยกันอยู่ในช่องแชทเนี่ย เนื้อเรื่องยาว หลายวิอยู่นะครับ ตรงนี้จะเต้นรอบอสก็ได้นะ แล้วแต่เลยเนี่ย มาแล้ว มาแล้วกดตีเลย บอสร้อยยี่สิบนะครับ พอบอสตายเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีกล่องเกิดตรงที่ประตูทางออกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมกล่องไม่เกิดนะจ๊ะ รีบตีไปเลยนะครับ ตรงนี้ยาวๆไป โอเค บอสตายนะครับ ให้เดินตาม quest ไป จะเจอกล่องนะ ฟาดที ปั๊บ โอ้ เกลือว่ะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสดอกผ้าคลุมนะครับ รอบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ออกไปเลย อ่ะ เรามาดูของที่ได้กันนะ เห็นไหม เป็นหินตีบวกนะ แล้วก็พวกออสเมียม ถ้าใครได้ออฟแอมเนี่ยเอาไปขายได้นะครับ แอมเจ็ด แอมแปดเนี่ยขายได้นะ โอเค ไม่มี อันนี้ผมย่อยหมดเลยนะ ลุ้นใบ ออฟคิเลต เออ คิดาเมจ ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการลง dungeon นะ ผมคิดว่าเลเวลไม่สูงเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะบอสสูงสุดเลเวลร้อยยี่สิบนะครับ นะ บอสสูงสุดเลเวลร้อยยี่สิบ เรามาสักร้อยยี่สิบก็ได้นะครับ หรือจะมาสักร้อยสามสิบก็ได้นะครับ เป็น dungeon ที่ไม่ยากเกินไปนะ มือใหม่ก็ลงได้นะครับ เป็น dungeon ที่ไว้ฟาร์มหินนะครับ เดี๋ยวพอคนเริ่มมาใช้ของซิกเมตัลแล้วเนี่ย พวกหินแดงจะเริ่มราคาถูกนะครับ ฟาร์ม ถ้าจะฟาร์มก็ฟาร์มช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนเป็นใช้ของมิทิวกันหมดเนี่ย ผมคิดว่าหินแดงก็น่าจะราคาถูกลงเยอะนะครับ โอเค ถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ย หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้ครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน